นะพี่น้อง มาภาคเหนือข่อยก็เฮ็ดนั่นล่ะที่จังก็เฮ็ดคลิปพวกเจ้าเบิ่งล่ะค่ะ มัน3 ทุ่ม 1 2 3 ทุ่มครึ่ง3 ทุ่มครึ่งค่ะกินอาหารคริสต์มาสแล้วข่อยสิฮาก สาธุ มันคือจังคน แสดงเนี่ยค่ะอาหารฝรั่งเพิ่นก็แซ่บเด้ค่ะบ่แม่นว่าข่อยมาดูถูกอาหารฝรั่งเด้ แต่ท้องเฮาน่ะท้องข่อยน่ะค่ะ มันกินบ่ได้พี่น้อง มาอยู่เมืองนอก เฮ็ดงานเฮ็ดทำงานหาเงินกิน ผักข่อยนะพี่น้อง เขาก็สิกินมา มันนี่ บอกบ่ถูกนะ ดอกแคเด้เนี่ย ข่อยบ่ลวกซ้ำ ขมยางมันแซ่บ มีเท่าที่กินเพราะว่าบ่อยากเอา เหนียวมาเหม็นๆใส่บ้านเพิ่น ปลาแดกนี่ค่ะ กินซ้ำเนี่ย ฝรั่งเขาเหม็น เฮาเฒ่าแล้วเฮาต้องมี มารยาทเฮาต้องเคารพเพิ่นบ่แม่นว่าสัตว์จะกินกับสัตว์จะกินอย่างเดียว ปู่กับย่าข่อยแล้วยัง เราบ่ว่าดอก เรายังย้านตั้งแต่น่ะ โอ้ ย้านผัวข่อยน่ะ ไอ้ปู่กับย่าน่ะย้านลูกบ่มีความสุขแล้วแต่สิกินแบบใด ถ้าเมียจ่ม ก็ต้องจ่มให้ผัวผัวก็ต้องไปจ่มให้ปู่ให้ย่าจังซี้นะ เราก็บ่เอาเลย แล้วแต่จะกิน แต่เราต้องมีมารยาทพี่น้อง ข่อย เกรงใจเพิ่นฝรั่งเขาบ่ได้เกิดมากับปลาแดก เก็บข่อยตาย เหลืออยู่ครึ่งหนึ่ง ไม่บก ขนมเส้นข้างๆ ตำแล้วซั่วสิได้กินพี่น้องน้องหนูนากวนต้องเอาลูกก่อน ตอนนี้นางโอเค ให้เขาใจดีก่อน
Ibland när man tittar så ner glasögon det.
ค่อยกิน คือจังบอกนะคะเขาบ่มีครกมีสากตำแบบใดง่ายๆไม่ต้องคิดมากขอให้มีเครื่องครบไม่ต้องไปคิดมาก
Det är jobbigt att höra sanningen.
ขอให้มี
Andreas, jag kan prata med en människa som inte kan ta kritik. Som aldrig gör fel.
ไม่ต้องเอาครกเอาสากมานำ คิดเองสมาร์ทไว้ก่อน
Jag pratar med Andreas.
อุปกรณ์มี พริกกระเทียม อยู่อพาร์ตเมนต์คอนโดอยากกิน
Jag har inte sett Piggen heller på hyllan i år.
บ่มีครกบ่มีสาก ทุบ
Kommer hela fjärde.
พริก กระเทียม ใส่ถุงพลาสติก เฮ็ดพอเป๋ๆไม่จำเป็นต้องละเอียดก็แซ่บ
Kanske var inne på AIKs match ikväll. Kanske var Piggen.
แล้วทีนี้ก็เอามือคลุกคลุกคลุกเข้ากัน
Ja, de har sett
เอามือใส่ถุงพลาสติกคลุกคลุกเอาไปทีนี้โอ๊ย วิชามารเยอะแยะ
Ja, på AIK.
Har du ringt Jonas och sagt god jul idag eller?
Piggen är ju igår. Va?
Har du ringt Jonas och sagt god jul?
Jag träffade honom igår.
Mm.
Han kommer ringa själv den där jäveln.
Han har väl haft lite att göra.
แคบหมูข้อยก็เฮ็ดกินเองเด้
Han sitter väl och tar en bärs nu och tar det lugnt. Fråga om 26.
Men han skulle vara tomte då.
Fråga den 26.
แคบหมูก็เฮ็ดกินเองบ่ซื้อ
När du pratar med honom.
โดนๆเฮากินทีนึงเฮาก็เก็บไว้ได้กิน คลิปแคบหมูข้อยก็มีเนาะพี่น้อง
Eller sen och sitta och vänta.
Ja, jag ska inte ringa sen.
Nej, när du pratar med honom säger jag.
Den 26, det är ju. Han skulle ju komma hem imorgon.
Men när du pratar med honom.
Ja.
Fråga om den 26 säger jag.
โอ๊ย
Vad är det du inte förstår?
วันจันทร์ผัวสิพาไป ร้านอาหารไทยบ่ภาคเหนือข้อยสิถ่ายพวกเจ้าเบิ่งถ้ามีโอกาส
Lägg tillbaka den så.
พวกนี้เอาจากปากปอกเปลือกเลย ยามกินว่ามัน หูขี้ควายมันยับอยู่ปาก คนเฮายากแต่น้ำกินเนาะพี่น้องบ่ได้กินก็จ่ม เขาได้กินได้ดีหลาย เขาบ่ได้กินจ่มว่าซั่นจ่มแปะจ่มแปะเด้อข่อย จ่มให้ผัว
Du vill inte åka till Thailand?
หากใบบัวบกนะ ใบบัวบก
Du vill inte åka till Thailand?
พากันบอกสิไปเมืองไทย ปู่กับย่า
Men det var väldigt bra priser.
Nu håller jag på med henne.
Och jag pratar med
ปู่กับย่าไปปีละสองเที่ยเมืองไทย หลังจากที่มันบ่มีอัน ที่มันมีอันนั้นน่ะ ที่บ่มีเปลนอนหาดน่ะ เราก็บ่ไป
อร่อยไหม
อร่อย
แซ่บมากเหรอ
อืมแต่ว่า ตะกี้ตุข่อย ผัวข่อยเปิดผับอยู่เมืองไทย เฮ็ดอพาร์ตเมนต์เฮ็ดเกสต์เฮาส์เกสต์เฮาส์ค่ะ เกสต์เฮาส์อยู่เมืองไทยปู่ข่อยไปปีละสองเทื่อกินบ่ที่รัก
Luktar fisk. Fisksås.
เกสต์เฮาส์ใช่ปะ
Luktar fisksås.
น้ำปลา ผัวก็ไม่อยากกินน้ำ
Mm.
อร่อยไหม อร่อยปะ
It's okay. Lite med too much fish sauce.
บ่มักน้ำปลา น้ำปลาหลายโพดซะ น้ำปลาใส่อีนี้มาสิกินน้ำปลาอีนี้กินปลาแดก อ๋อ อือ
Jag vill och sova. Jag vill och sova.
กินมันกันไปบกตั้งในตาข่อย ใบบกทั้งในตา พี่น้องเอ้ย อีหยังยามมื้อคืนอย่าบอกอย่าพากันกินเด้อข่อยบ่อยากให้คนอ้วนข่อยก็บ่อยากลง เฮียก่อน มันเฮียจากมือจ้ะ
Men vad är det där? Flyttar man runt någonting eller vadå?
มะเขือ
Ja, ja, men jag frågar dig.
Ja, det är lego.
ไปเมืองไทยก็สิไป ขาคองมันฟาดมันมันตาย โทษด้วย มันตายข้างใดข้างหนึ่ง
Det är ingen bra.
กินส้มตำใส่ซอสมันบ่แซ่บ มันแข็ง กินใส่มือบ้านเฮาแซ่บๆ แก่เดี๋ยวหนูพ้นมาแล้วพี่น้อง อิ่ม เพลงแก่เดี๋ยวหนูพ้นงำๆอยู่ในสมองอีกแล้วพี่ สิเข้าปีหน้าพ่อใหญ่แก่เดี๋ยวหนูพ้นมาเข้าสิงข่อย
Nej, hon är 25 nu.
แต่อันพ่อใหญ่ลุงเสลิมพลพันธ์กับสาธิตข่อยกับพ่อแห้งแล้วแก่เดี๋ยวหนูพ้นมาสิงสถิตแล้วตอนนี้พี่น้องเอ้ยไปแล้วค่ะ สวัสดีปีใหม่สุดแดง ปีใหม่คริสต์มาสสีเขียวสีแดงใส่สีอะไรก็ได้เขียวแล้วก็แดง บ่อดตายมาภาคเหนือวันจันทร์ถ้าผัวพาไป สิไปฟาดมันจากโบกอยู่ร้านอาหารไทย ซื้อ เฮ็ดงานหากิน ถ้ามาหากินกินผัก ไทยแลนด์อาหารผักเขาเฮิบเฮิบเสียบที่สุดไปแล้วจ้า